หลังจากที่เราเชื่อมต่อ อุปกรณ์นะครับเข้ากับแอป Connector เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการนะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ Google Home นะครับ เพื่อควบคุมผ่านเสียงนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องดาวน์โหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับ Google Home นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่หน้าแอปได้เลยครับผม นะครับ เมื่อเข้ามาหน้าแอปนี้แล้วนะครับ ให้เราเลือก setting นะครับ กด setting 1 ครั้งนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า works with Google นะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรากดที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วค้นหานะครับแอป Connector นะครับ แอปนี้นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ นะครับ หลังจากนั้นก็กด continue ครับผม ระบบจะให้เราทำการใส่ password นะครับ แล้วก็รหัสนะครับผม เมื่อใส่รหัสได้แล้วนะครับ เราก็กด sign in เข้าไปได้เลยครับ แล้วระบบก็จะถามว่า ให้เรา เชื่อมต่ออันนี้เลยไหมนะครับ เรากด yes นะครับ ระบบจะทำการลิงก์กับตัวแอป Connector อัตโนมัตินะครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อลิงก์เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาจำนวนม่านหรือจำนวนกันสาดนะครับ ที่เราได้ทำการ add ไว้กับแอป Connector นะครับ มันจะโชว์มาทั้งหมดนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเราจะใช้ตัวไหนบ้างนะครับ ส่วนผมก็จะใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ติ๊กถูกให้หมดเลย นะครับ ติ๊กถูก พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กด add to room add to a room ได้เลยครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะให้เอาไว้ที่ไหนนะครับ ผมเอาไว้ที่ fortune shading แล้วกันครับผม เดี๋ยวเราก็กด next นะครับ แล้วก็กดดันหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้มาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราสามารถกด control ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าจะ control ยังไง แล้วก็ควบคุมผ่านเสียงยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการควบคุมผ่านเสียงให้ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันสามารถควบคุมผ่าน แอป Google Home ก็ได้นะครับ เปิดปิด ตอนนี้มัน ปิดอยู่นะครับ ถ้าเราจะเปิดเราก็กดลงไปหนึ่งครั้งครับ นะครับ ม่านก็จะเปิดขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ เปิดขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับถ้าเราจะกดปิดนะครับเราก็กดซ้ำลงไปหนึ่งครั้งครับ เราก็จะเปิดปิดผ่านตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะทำการทดสอบควบคุมผ่านเสียงนะครับ เดี๋ยวเราต้องกดรูปไมโครโฟนนะครับ หรือเราจะกดปุ่มตรงปุ่ม home ก็ได้นะครับค้างนะครับ เวลาเราสั่งเสียงนะครับ เราจะต้องพูดนะครับ เช่นเราตั้งชื่อไว้ว่าม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงานนะครับ เวลาเราพูดเราก็ต้องบอกว่าเปิดม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงานนะครับ ก็ต้องพูดตามชื่อที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าปิดก็เหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมจะลองควบคุมผ่านเสียงให้ดูนะครับ เปิดม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงาน
ได้เลย กำลังเปิดม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงาน
นะครับ ระบบก็จะทวนคำสั่งให้เรานะครับ แล้วก็เปิดขึ้นไปนะครับผม ถ้าเกิดจะปิดก็อาจจะกดปุ่มนี้ก็ได้ครับค้างนะครับ ปุ่ม home นะครับ กดค้าง ปิดม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงาน
โอเค กำลังปิดม่านโปร่งสีขาวหลังโต๊ะทำงาน
ตอนนี้ม่านก็กำลังปิดลงมาตามคำสั่งเสียงที่เรา พูดไปนะครับผม เรียบร้อยครับ